สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 27 พฤษภาคมด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็มีแนวทางหวยหุ้นเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันพฤหัสบดีนะมาดูของเมื่อวานนะคะ วันที่ 26 พฤษภาคม 2565 เนาะ เมื่อวานให้ไป 7 กับ 5 นะคะ 7 กับ 5 ผลรัสเซียออก 62360 นะคะ ก็ไม่เข้านะ หลุดรัสเซียนะ มาดูผลอังกฤษนะคะ 492 กับ 17 เนาะ ตัวนี้เข้ารูด 7 นะคะ แล้วก็เจาะ 7117 ด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้ตัวเจาะเนาะสำหรับคนที่ชอบเจาะบางตัวนะคะ แต่ว่าโดยปกติแล้วนะคะ เราก็จะซื้อรูดกับวิ่งกันไว้นะคะ เราก็ซื้อในเว็บจ่ายบาทละ 90 บาทเนาะ เราก็จะได้กำไรเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นค่าน้ำมัน น้ำมันขึ้นทุกวันเลยเนาะแม่อะผลเยอรมันนะคะ 129 กับ 36 เนาะ ก็หลุดไป 2 รัฐนะคะ วันนี้นะสำหรับวันที่ 26 หลุดไป 2 รัฐนะคะเอามาดูของวันที่ 27จ้ะ วันที่ 27 พฤษภาคม 2565 นะคะ รูดกับวิ่งนะคะ หวานให้ 6 กับ 7 นะคะ 6 กับ 7 6 กับ 7 ซื้อ 6 อย่าลืมซื้อ 9 นะ กันไว้ก็เป็น 6979 เนาะ 7 นะคะ วันนี้เน้น 7 เหมือนเดิมนะ เน้นเลข 7 เหมือนเดิมนะจ๊ะตัวเจาะนะคะ 69 68 61 60 เนาะ 79 71 78 70 3 ตัวเผื่อลุ้นนะคะ 079 168 นะ และก็ 960 เนาะ ก็ใครชอบก็ตามกันได้นะคะ ใครที่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปก่อน ค่อยตามวันหลังนะ พรุ่งนี้วันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วเนาะ ก็จะหยุดเสาร์อาทิตย์ไปนะจ๊ะ เพราะหวยหุ้นหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้ก็เจ้หวานซอยเก้าขอตัวลาไปก่อนแค่นี้นะคะ เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
É que hoje vai ter festinha aqui dentro do meu barraco. Vou te arrastar pro beco, vai ser sequência de vapo, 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 vai ser sequência.